ครับจุดที่ผมยืนอยู่นี้คือประตูระบายน้ำคลองป่าฝ้ายในเขตอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี ประตูน้ำแห่งนี้เป็นหนึ่งใน2-3ประตูที่ได้รับความเสียหายเมื่อครั้งน้ำท่วมใหญ่ในปลายปี 2554 วันนี้เราจะไปติดตามดูความคืบหน้าในการก่อสร้างซ่อมแซมประตูระบายน้ำเหล่านี้กันครับ
การเกิดน้ำท่วมเนี่ยต้องให้ทราบนิยามว่า น้ำท่วมที่เกิดขึ้นก็คือภาวะ ที่น้ำเกินศักยภาพในแม่น้ำสายหลักและคลองสายหลักนะครับเมื่อปีที่แล้ว มากเกินกว่าที่เราจะสามารถรับได้ แล้วก็ประการที่2ก็เรื่องของ ตัวระบบต่างๆเนี่ยที่เรามีอยู่เนี่ยนะฮะมันก็มีข้อจำกัดนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบ ระบายน้ำระบบส่งน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะระบบเดิมนะครับซึ่งเรายังไม่ได้มีการพัฒนาปรับปรุงเพื่อรับน้ำหลาก อันที่3คือเรื่องของ การบูรณาการระหว่างหน่วยงานต่างๆซึ่ง ยังไม่ค่อยชัดเจนตรงนั้นนะครับ ก็ทำให้การไหลของน้ำเนี่ย ให้มีการท่วมและมีปัญหา วันนี้ สำหรับปีนี้นะครับในภาพรวมเนี่ยนะฮะทางกยน.นะครับแล้วก็ทางคณะกรรมการ ของ ทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้มีการวางแผนนะครับเป็น2ระดับด้วยกัน ระดับแรกคือการป้องกัน ในระยะสั้นนะครับว่า ถ้าหากว่ามีปัญหา ลักษณะน้ำหลากปี 54เนี่ยจะทำอย่างไรนะฮะก็จะต้องมีการป้องกัน ไม่ให้น้ำท่วมจากแม่น้ำสายหลักที่ออกมาจากพื้นที่นะฮะโดยมีการทำคันต่างๆนะครับตั้งแต่ทางแม่น้ำป่าสักมาแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วก็แม่น้ำ ท่าจีนแม่น้ำบางปะกงซึ่งขณะนี้มีการดำเนินการแล้วรวมทั้งคลองระพีพัฒน์ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นการบูรณาการระหว่าง กระทรวง คมนาคมและกระทรวงเกษตรโดยกรมชลประทานนะครับ และนอกจากนั้นนะครับตัว แม่น้ำสายหลักเนี่ยฮะก็จะ มีการป้องกันนะฮะในลักษณะ เป็นการที่จะเสริมคันขึ้นมา โดยทาง หลวงท้องถิ่นเนี่ยฮะกับทาง โทษครับ โดยทางหลวงชนบทและก็ ของท้องถิ่นเนี่ยซึ่งจะมีอบต.อบจ.ต่างๆเนี่ยจะทำคันนะฮะทำคันเสริมขึ้นมา ในส่วนของชลประทานเราก็จะไปเสริมอาคารต่างๆให้เกิดความมั่นคงนะฮะอย่างเช่นประตูจุฬาก็ดีนะครับ ตัวที่จะทำเกิดขึ้นนะครับที่ติวานนท์ก็ดีนะครับเราก็จะมีการเสริมนะครับ สำหรับเรื่องเหล่านี้นะฮะก็จะเป็นการดำเนินการและการดำเนินการที่จะ เตรียมพร้อมที่จะรับสถานการณ์ในปี 2555 ขณะนี้นะครับใน จังหวัดปทุมธานีเนี่ยก็จะมีประตูน้ำนะครับที่มีปัญหาที่ออกเป็นข่าวเมื่อปีที่แล้วนะครับ ในฝั่งตะวันออกเนี่ยนะฮะก็จะมี5แห่งนะฮะมีประตูบ้านพร้าวเชียงรากน้อยเชียงรากใหญ่ ต่างๆเนี่ยนะฮะ5แห่งนะครับแล้วก็ฝั่งตะวันตกก็จะมีป่าฝ้ายพระตำหนัก แล้วก็มี หลายอันนะฮะรวมแล้ว8แห่งนะฮะสองฝั่งนี้เรากำลังดำเนินการอยู่นะฮะบ้านพร้าวเนี่ยเสร็จแล้ว 100% นะครับพระตำหนักโทษครับป่าฝ้ายเนี่ยเสร็จไปแล้ว 85% นะฮะ นอกจากนั้นก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับก็จะแล้วเสร็จในเดือนกรกฎาคมซึ่งอันนี้จะเป็น ส่วนหนึ่งที่เราจะสร้างความเชื่อมั่นว่าในอาคารชลประทานของเราเนี่ยมีความมั่นคงแข็งแรงและเราจะไปเสริมกับทางท้องถิ่นที่จะทำคันนะมาเชื่อมกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจว่า ในปี 2555 ถ้าหากเกิดเหตุการณ์ในลักษณะของเมื่อปี 54 เนี่ยนะฮะเราจะมีการดำเนินการแก้ไขป้องกันได้ทันท่วงทีพร้อมกับเรามีมาตรการเสริมในเรื่องเครื่องสูบน้ำต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะทำให้ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับในลักษณะของปี 54 เนี่ยสามารถตอบได้นะครับว่าเรามีความมั่นใจสูงสุด
ครับทั้งหมดนี้คือภาพรวมของภาครัฐในการป้องกันปัญหาน้ำท่วมในปี 2555 อย่างไรก็ตามเราคงต้องติดตามกันต่อไปว่า แนวทางเหล่านี้จะสามารถป้องกันปัญหาน้ำท่วมได้จริงหรือไม่พน.ชมภูศรีรายงานจากจังหวัดปทุมธานี